ลัคนาเมษ ลัคนาเมษจะมีความรู้สึกเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าดาวเจ้าตัวของเราอะไปเป็นนิด เออ ไปเป็นนิดนิดแปลว่าอ่อนกำลัง ดาวอังคารย้ายเป็นนิดตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากทำอะไรแล้ว คือเหมือนกับเหนื่อยมานานแล้วอะก็เลยไม่ได้อยากทำอะไรเยอะแยะแหละ ขอพักหน่อยอะไรประมาณนั้นนะ ระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็ระวังหัวร้อนเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เป็นต้นไป ใครขับรถหลังวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไป สิบสี่ เมษายนนะ ก็ระวังนิดนึงเพราะว่าหัวร้อนได้ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ เรื่องของการงานเราจะรู้สึกว่างานมันงอกน้อยลงหรืองานมันมันหยุดจุกจิกกับเราอะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไป มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานนะ มันจะไม่ใช่เรื่องงานงอก แบบปกติที่เราเคยเจอที่งานมันเยอะตกมาที่เราตลอดเป็นเดอะแบกอะไรแบบเนี้ย แต่เดือนนี้มันสามารถมีเรื่องกระทันหันของลูกน้อง หรือเรามันต้องห่วงเรื่องบริวารของตัวเราเองอะที่เราต้องเข้ามาแก้ปัญหา หรือต้องเดินทางไปแก้ปัญหา หรืออย่างน้อยก็ต้องมีโทรกิ้งก้างมาแก้ปัญหาให้ลูกน้องนิดนึง เพราะว่าลูกน้องทำอะไรผิดพลาด หรือ มันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับบริวารนะคะที่เรายังคงต้องจะต้องจัดการ เออเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โต ในเรื่องของการเงินจริงๆไม่แย่นะ ดาวการเงินก็ยังเป็นอุดอยู่ หาได้อย่างอุดมันก็หาได้เยอะค่ะ แต่มันจะออกไปเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ หรืออันนี้มันจะแปลว่า ช่วยคนที่มีคู่ก็จะช่วยเหลือคู่ก็ได้นะ สามารถออกในแนวนั้นก็ได้นะคะ จะเป็นการใช้สุรุ่ยสุร่ายแล้วก็การเดินทาง เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราใช้เองอะเออเราอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยมามากแล้ว แล้วเราใช้เองเราก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าจะมีการเจรจาเรื่องการเงินปิดดีลเรื่องการเงิน แนะนำให้ทำก่อนวันที่สิบเอ็ด ยังไงมันก็ต้องทำก่อนวันที่สิบเอ็ดอยู่แล้วเนาะเพราะมันหยุดสงกรานต์แต่ถ้าดูแค่อ่านตามดาวไม่ได้สนใจเทศกาลอ่ะมันก็ควรทำก่อนวันที่สิบเอ็ดนะคะ ในเรื่องของความรัก คนที่โสดสามารถเจอคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้ก็โปรไฟล์ดีและตัวเขาเองมันก็คิดว่ามันโปรไฟล์ดีเหมือนกันค่ะเออแล้วก็มีการคุยกันเขาจะรู้สึกว่าเวลาเขาคุยกับเราเขารู้สึกว่าคุยกับเราแล้วสบายใจนู่นนั่นนี่เนาะแต่ว่า ดาวมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอย่างที่เราบอกทุกๆเดือน มันจะย้ายออกจากตรงเนี้ยเดือนมิถุนายนดาวเนี้ยมันแปลว่ามีการคุยกันดีมีการคบกันดาวอยู่วินาศแปลว่าไม่เปิดเผยถ้าแปลไปในเรื่องของความรักมันก็แปลว่าเป็นคนคุยกันเฉยๆณตอนนี้ยังไม่เห็นถึงการพัฒนาในเรื่องของความรักในการทำให้มันชัดเจนนะคะแต่มีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาเนาะ สำหรับคนที่มีคู่คนที่มีปัญหาปากเสียงได้ค่อนข้างบ่อย กับคู่นะคะปากเสียงเรื่องเงินก็ได้หรือปากเสียงเรื่องความรู้สึกอึดอัดที่อยู่ด้วยกันหรือมันมันเป็นปากเสียงอะคู่วิวาทะเพราะฉะนั้นก็ระวังปากเสียงกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ไทม์ไลน์ของลัคนาเมษนะคะ หนึ่งถึงสิบ จะเจรจาเรื่องการเงินเจรจาเลยนะคะ เอาให้จบ หนึ่งถึงสิบ เนาะ มันมีเกณฑ์โอเคเรื่องการเงิน สิบหกถึงยี่สิบ ถ้าจะติดต่ออะไรก็ตามในเรื่องเกี่ยวกับการเงินมันไม่เหมือนกันแล้วนะ หลังจากวันที่ สิบถึงยี่สิบ อ่ะ อันเนี้ยมันมีเกณฑ์เหมือนเจอสัญญาที่ไม่โอเค หรือเราเสียเปรียบเรื่องการเงิน พุธอยู่กับราหู มันเป็นคู่โกหกเนาะ วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบ น่าจะมีข่าวดีเรื่องการงานแล้วก็การเงินเนาะ แต่ว่ามันจะมีความกังวลเรื่องงานอยู่หน่อยๆ เหมือนเราวางไม่ลง แต่ว่าดูโดยรวมดูโอเคดีนะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้าอยากหางานใหม่หรืออะไรเงี้ย ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนนี้เป็นต้นไปก็ได้นะคะ